เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากนะคะ ผักสะแงงออกดอกแล้วนะคะ มารอบนี้ หอมกรุ่นเลยจ้า หมายถึงเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ถ้าดอกสะแงงออกดอก ผักสะแงง ผักแขยงนาจ้า กำลังออกดอกเลยนะคะ แมงน้ำฝนนานะคะ เล่นท่ายากด้วย ออกกำลังกายเลยเหรอ ให้ถ่ายด้วยนะคะ สีกลมกลืนกับหญ้าด้วยนะคะ เห็นไหม แมงน้ำฝนนานะคะ เอาบรรยากาศดงผักสะแงงมาฝากนะคะ ดอกสวยเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งเช้ายังไม่บานนะคะ ดอกหญ้าสวยๆนะคะ นี่คือดอกหญ้านะคะ ดงผักสะแงงจ้า ออกดอกหอมกรุ่นเลยจ้า เต็มทุ่งเลย เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ แมงมุมสร้างใยแล้ว ต้นหนามแท่งกับดอกหญ้า สวยมากเลยจ้า สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้เราก็ไปเก็บผักสะแงงมาเยอะเลยนะคะ ก็ตัดมาส่วนหนึ่งนะคะ นี่ก็คือส่วนน้อยนะคะ อันนี้จะรองกระดาษนะคะ ล้างเสร็จแล้วมาเก็บหญ้าออกนะคะ อันนี้แค่ส่วนน้อยนะคะ เอามาแค่นิดเดียวนะคะ ทุ่งของผักสะแงงเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็เยอะมาก ปลอดสารเคมีนะคะ เขาก็เลยเกิดดี พื้นที่แถวบ้านเมทินีไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะว่าเขาใช้สารเคมี จะมีก็มีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าที่ไปเอามาอันนี้น่ะ คือเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนาเป็นที่รกร้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ชมจนจบ เอาผักสะแงงมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ